นี่ลองให้พี่บอมลองถ่ายเป็นตัวอย่างก่อนสิจะได้รู้
อ๋อโอเคอ่ะนะพี่ลองถ่ายตัวอย่างหน่อยพี่
ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเจ้อแจ้ว
ครับอย่างเงี้ยครับไถ
วันนี้เบอร์0นะพี่
เบอร์ 0.5 ครับ
อ๋อ วันนี้0.5นะ
มันก็จะประมาณนี้
น่ากลัวมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha You วันนี้เราจะมารีวิว passion ในการแต่งกายอ้าววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรมา
Passion คือเสาวรสเหรอ
นั่นมัน passion fruit เราวันนี้เราได้รับการรับเชิญมาจาก Barber Brain ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ Hair Product สำหรับผู้ชาย แล้วเขามีการ battle กันระหว่าง New School กับ Old School
โอสกูคือไม่ใช่เป็นโรงเรียนนะ คือหมายถึงสไตล์การแต่งตัวเดี๋ยวเพื่อเอ๊ะเอาโรงเรียน
ใช่สไตล์การแต่งตัวของผู้ชาย เพราะนั้นคือคนที่ดูคลิปนี้สิ่งที่จะได้เลยก็คือทิปในการแต่งตัวให้เหมาะกับ school ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น New หรือ Old แล้วก็ได้รับการแนะนำจากกูรูเลยใช่
เออหรือว่าเริ่มแต่ง ใช่ใช่ใช่
เริ่มแต่งเริ่มยังไง แล้วก็ไปดูกันเลยว่า Old School กับ New School อ่ะเป็นยังไง
แต่ว่าเนี้ยเขาอยากรู้ว่าอันเนี้ยคือแต่งมาแบบไหนก่อนที่จะไปดูเขาอะ
นี่ไงเราแต่งเป็น New School คือเราแบบเชิ้ตแบบ
อ๋อ
โค้งๆนึกออกปะกางเกงเหมือนแบบ
อ่า
รัดนิดนึงอะไรอย่างงี้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นฉีกอายุหน่อย เพราะตอนนี้ก็ 33 แล้ว
ใช่ส่วนฉันก็เป็น old school
Old School คือไงคะ ผมงอก
ก็คือเป็น เอออะไรแบบนี้ไม่รู้คือนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันคำว่าโอคืออะไรนี่ก็คือหา reference มาแต่ว่าคือก็น่าจะเป็นแนวนี้แหละใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูคลิปนี้แต่งให้ดีแต่งให้ถูก แล้วให้เขาแนะนำว่าเฮ้ยแบบเป็นยังไงสไตล์การแต่งตัวเพื่อเราจะแบบ cool cool chic chic โอเคป่ะ ไปกันเลย โอเคแล้วเรามาพบกับ Old School ก่อนเลยวันนี้เราแต่งตัวเป็น New School มา แต่ว่าเราอยากแต่งตัวเป็น Old School อยากถามพี่ๆก่อนนะครับพี่ๆชื่ออะไรกันครับ
ครับ สวัสดีครับผมชายกลางครับ
สวัสดีครับ ชื่อก้าวนะครับ
พี่ชายกลางกับพี่ก้าวเป็นเจ้าของร้านชายกลางบาร์เบอร์ช็อปนะครับผมโดยหลักๆแล้วจะตัดผมแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการแต่งตัวแบบ Old School นะฮะวันนี้ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าน้องผมคนนี้เนี่ยน้องทีเนี่ย
ครับ
เหรอ
แต่งตัวเป็น Old School ถูกต้องหรือยัง
จริงๆก็ ถูกต้องแล้วครับด้วยเชิ้ตขาวเป็น basic
อ๋อเห็นไหม
อ๋
เป็น basic อยู่แล้วเชิ้ต
basic
อ
ขาว
เชิ้ตขาวเนี่ยมันต้องเป็น basic อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เป็น basic ควรต้องมีติดตู้ไว้ของผมมีแต่เชิ้ตขาวในตู้ทั้งนั้นเพราะว่าเชิ้ตขาวใส่กับสูทอะไรก็ได้
อืม อืม
mix ง่ายกางเกงสีอะไรก็ได้
อืมแล้วพวก accessory อะครับพี่พวก
อ c เซสซอรี่
Old School นี่ต้องมี accessory ยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็หมวก
หมวก
หมวก
แว่น
หมวกแว่น
แว่น
ใช่
รองเท้า
ใช่
รองเท้าหนัง
รองเท้าหนัง
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอย่างนั้นคนเหมือนแบบคนไร้สติอย่างเงี้ยฮะ
ไลฟ์สไตล์
ถึงขั้นไร้สติ
street
เออผมเป็นคนไร้สติฮะ
เลยครับ
อ่า
ผมควรจะ transform ตัวเองให้เป็น old school ได้ยังไงบ้าง
จริงมันต้องมี passion ก่อนนะการที่เราพยายามจะแต่งกับการที่เราแต่งเพราะมันชอบจริงๆมันคนละอย่างกันมันจะไม่เหมือนกัน ต้องมี passion ก่อน
จริงเพราะเนี้ยหนูแต่งเนี้ยหนูไม่ชอบหนูร้อน
<laughs>
Recommend ร้านที่อยู่จากไหมว่าเฮ้ยถ้าแต่งตัว Old School เนี่ยร้านนี้มีของเยอะ
จริงๆถ้าผมไปดูผมจะเดินโครงการ456โครงการ 4 5 6ใช่
การสี่ห้า
จะมีของ
ครับแรกมันจะเป็นพวก
พวกนี้
มือสอง
สูทมือสองซะเยอะ
ใช่มือสอง แล้วก็พวกเป็นเชิ้ตเป็นสแลกเป็นรองเท้าอะไรเงี้ยก็เยอะ
ฝากร้านหน่อยครับพี่
ฝากร้านตัดผมชายกลางบาร์เบอร์ช็อปครับอยู่ลำลูกกาคลอง3เพจชายกลางบาร์เบอร์ช็อป
นะเดี๋ยวขึ้นให้จัดการให้
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับและนี่ก็คือสไตล์ของ New School นะฮะขอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อบอมนะครับ เป็น
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอะไรพี่
เจ้าของร้าน Barber Bomb นะครับ อยู่ที่อรุณอมรินทร์ซอย 9
อยู่มา
อรุณอมรินทร์กับอีกที่หนึ่งที่ไหนพี่
อีกที่หนึ่งที่อโศกครับ
ที่อโศก
ชื่อร้านนายลิมิตคัท
นายลิมิตคัทนะฮะผมก็รบกวนพี่บอมนะนิดนึงฮะรบกวนแนะนำหน่อยว่าวันนี้ยูเนี่ยแต่งมาเป็น New School ใช่ไหมพี่
มันจะออกเป็นแนว streetwear มากกว่านะ
อ๋อแนว streetwear มากกว่าเหรอพี่อ๋อก็คือแต่งมาผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นแนะนำเลยพี่ทำยังไงให้เป็น
ใช่ใช่ใช่ เป็นแนว streetwear
New School พี่
เออแบบเบื้องต้นคนที่จะเริ่ม
คือ New School เนี่ยมันจะเป็นการคือเอาความคลาสสิกมาประยุกต์กับความทันสมัยนะครับ อยู่ที่เรา
อ๋อ
mix and match ให้มันเข้ากัน
ออกมา
นะ
อ๋อ
รวมถึงทั้งการแต่งตัวทั้ง New School มันจะเป็นงานสีสันหน่อย แต่งตัวแบบโทนแบบว่าสดใส
อื ม อื ม
mix and match ให้แบบว่าดูคลาสสิกแบบคลาสสิก streetwear ยุคใหม่
อ๋อเป็นคลาสสิก streetwear ยุคใหม่ที่มีสีสันเข้ามาเกี่ยวข้องและเป็นการ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ใช่
mix and match ระหว่าง
คลาสสิก
street คลาสสิกกับ old school ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
New School
New School
อะไรประมาณนั้นรวมกัน
โอเคมือใหม่อยากแต่ง New School ควรทำยังไงพี่
จริงๆผมว่าก็ศึกษาจาก inspiration ที่เราชอบก่อนกลุ่มดาราหรือว่านักร้องอย่างจัสตินบีเบอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคลาสสิกเขาจะแบบเสื้อยืดมือสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ไปดี อ๋อ แล้วปกติเราหาของที่ไหนพี่
ส่วนตัวผมหาทาง IG
หาทาง IG เป็นหลัก
Facebook
Facebook
แล้วก็จากเพื่อนๆจะบอกต่อกันมา
อืม อ๋อวันนี้ Alpha You แต่งผิดนะฮะเป็น
แต่งผิดครับ
street นะฮะแล้วงั้นรบกวนพี่ฝากร้านหน่อยนะพี่
ฝากร้านของผมเหรอ
ใช่
ก็ส่วนตัวผมจะอยู่เยอะอยู่เข้าทุกวันที่ร้านที่อโศกครับ
อืม
ก็คือร้านนายลิมิตนะครับ
อืม
ก็จะเข้าตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคาร
อืม
ส่วนวันพุธเนี่ยผมจะเข้าอีกร้านหนึ่งที่อรุณอมรินทร์ซอย9
อืม
อยู่ตรงวัดอรุณนะครับเป็นร้านของผมเองคนเดียวทำกับเพื่อนที่เป็นช่าง
อืม
tattoo
อืมคือตัดไปด้วยแล้วก็ tattoo ไปด้วย
ใช่ครับ
รบกวนพี่บอมสอนยูหน่อยยูอยากตัดผมน้องทีเร็กสุดหล่อของเรา
ได้ครับ
ซึ่งวันนี้เขาแต่งตัวมาเป็น Old School จ้ะเราจะ transform Old School ให้เป็น
New School
New School จ้ะ
เป็นแนวลุควินเทจคลาสสิกนะฮะ
อืม
แต่ก็ยังมีความร่วมสมัยอยู่ เพราะว่า Old School จะไม่ย้อมผม
อ๋อ
อันนี้เอาร่วมสมัยละ
อ๋อรู้สมัยแล้วอ๋อโอเค
เป็นแนวแบบแล้ว
ถ้าผมไปตัดผมเขานี่ผมเริ่มยังไงพี่
อันนี้เราต้อง
ตัดเลยตัดเลย
เอาแบตเตอรี่นะ
ตัดเลี่ยนนะพี่
ไถกลางไปก่อน
ถ่ายกลางถ่ายอย่างนี้เลยพี่ถ่าย
อันนี้ ไถ
กลาง
ไถกลางก่อน
ถ่ายกลางเสยเสยไปเลยพี่
แรงอยู่นะ
ได้ครับแล้วก็
พี่บอมต้องอยู่คุมนะให้พี่อยู่คุมแป๊บนึง
หยอกหยอกครับหยอกครับ
อ๋อ มา
อุ้ยไถกลางอ่ะงงนะคือแบบหันขวับเลยพี่บอมแรงมากไถกลางอ่ะ
หยอกหยอกหยอกก็ได้ข้างแล้วแต่เราจะไล่เบอร์อะไร
เออ อ๋อแล้วผมงั้นผมไล่เก็บตามนี้เอาแล้วเดี๋ยวผมให้พี่บอมมาเช็คงาน
ได้ ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยพี่บอมสนุกละมึงงานนี้
นี่ลองให้พี่บอมลองถ่ายเป็นตัวอย่างก่อนสิจะได้รู้
อ๋อโอเคอะไรพี่ลองถ่ายตัวอย่างหน่อยพี่
ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเจ้อแจ้ว
อย่างเงี้ยครับไถ
วันนี้เบอร์0นะพี่
เบอร์ 0.5 ครับ
อ๋อ วันนี้0.5นะ
มันก็จะประมาณนี้
ก็คือถ่ายอย่างนี้
อืมน่ากลัวมาก
เปิด ไถตวัดตวัด
เฮ้ย แรงอยู่นะ
ได้ไหมพี่ประมาณนี้ ไม่ทำเลย ได้ทำมาแล้วทำมาเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นี่ก็
เ
เสร็จแล้วตัดเร็วจัง
สร็จแล้วครับ
ได้
เรียบร้อย
เนี่ยค่อยสบายใจหน่อย
เห็นไหมจบ
เออจบ
สวยนี่
นี่แค่นี้ได้แล้วเหรอ
New School
นี่ก็ได้แล้วเก๋
เพราะว่ามันเป็นร่วมสมัยเพราะว่าผมมันสั้นด้วยใช่ไหมมันก็เลยตัดได้ไม่เยอะ
โอเคแล้วนี่ Alpha You ก็มาอยู่กับคุณตือนะฮะเจ้าของ
ครับ
Barber Brain นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนพี่ตือแนะนำนิดสินค้านิดนึงครับพี่สินค้าดีๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ครับ ได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ว่าสินค้าเนี่ยก็หลาย
อ๋อ
ๆ อย่างก็จะเหมาะสำหรับคุณยูด้วย แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ดูทางบ้านด้วย เริ่มต้นจากนะครับผม
อ๋อ
styling มันจะมีอยู่ 5 ตัว ตามนี้นะครับ มันจะแบ่งความเงากับไม่เงาสำหรับคนที่ชอบเงาก็จะเป็น 2 ตัวนี้ครับ
อืม
เงา 2 ตัวนี้เขาเรียกว่า pomade จะเป็นแนว
pomade นี่จะเงานะฮะ
ใช่แนววินเทจที่เราเห็นว่าเฮ้ย
อืม
vintage style คือใช้ pomade
เพจคือ Old School ใช่ไหมครับพี่โอเค
ใช่ใช่ครับผม อีกอันนึงก็คือแบบด้านแบบ matte
แบบ matte นะฮะ
ก็แบบจะมีแข็งมากแข็งน้อยว่าไป
อันไหนแข็งมากแข็งน้อยอันนี้แข็งมากแน่
อันนี้แข็งมาก
อันนี้สูง
แข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กอันนี้สูง
ทาตรงไหนก็แข็งตรงนั้นเลยยู ตัวนี้ก็จะเป็น
<laughs>
grooming spray สำหรับวันเบาๆ
อ๋อ
หรือใครที่อยากจะได้ volume มากขึ้นหน่อยก็ฉีดตัวนี้เป็นสเปรย์อย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
volume ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ เปิ๊บเปิ๊บอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบไม่มีเวลาแล้วก็เหมือนแบบไม่ไดผม
ครับ ครับผม ครับผม
ไม่อะไรเลยคือวันนี้แบบมาหัวเซอร์เลยแบบว่าเฮ้ยมีตัวไหนแนะนำไหมที่แบบ
สบายๆนะครับ
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แบบอยู่เลยอ่ะ
อาจจะถ้ามุดต้องถ้าไม่มีเวลาแต่ต้องการเซอร์ๆจริงๆอาจจะใช้สเปรย์ก็ได้เหมือนกัน
อืม
คือก็แค่ฉีดที่สเปรย์นะครับ แล้วก็แค่ซับหมาดแล้วก็แค่ปล่อยผมมันก็จะเป็นทรงแล้ว คือลูกผมมันก็จะไม่
อืม อ๋อมันจะไม่ชี้สเปซสปะแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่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 อันนี้ก็จะทำงานได้เร็ว
งั้นเรามาลองตัวนี้กันเลยดิ
ได้
ลองไหมพี่
ได้ครับเอาเลยครับผม
พี่ ช่วยกรุณายีหัวไหมพี่ช่วงของการเอาคืนนะพี่
จริงเหรอครับผมเอางั้นเลยนะครับ
ครับผมพี่ ได้ครับเลยพี่
โอเคก็จะเป็น ก็รอบๆอย่างเงี้ยครับ
นี่เป็นบุญมากเลยเนี่ย
ครับผม
ได้ผู้บริหารของ Barber Brain เนี่ยมายีกระบาลหัวให้
ครับผม ก็ประมาณแล้วก็อาจจะสร้าง texture
อย่าลืมนะ
อาจจะต้องมีไดอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้คือวันเบาๆนะของคนที่ไม่มีเวลาน้อยแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ
คือเราอาจจะต้องใช้ร่องนิ้วของเราเนี่ยอาจจะยกโคนให้เขาขึ้นมาอาจจะสร้าง volume ขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ
ในผมเราก็อาจจะแบบฉีดอีกนิดนึง
เนี่ยดูดีกว่าตอนไม่ทำแบบเนี่ยพอทำแล้วคือแบบ
เมื่อตอนเข้ามาเห็นไหม
พูดถึงหน้าตานิสัยครับ
เหลือแบบ เออ
นะ
<laughs> โอ้โหพี่
ทรงผมครับพี่วันนี้เรามาทรงผมวันนี้เรามารีวิวเรื่องของการทรงผมฮะ
อ๋อเหรอครับผม อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับถ้ามีไดก็จะช่วยได้ฮะแล้วทีนี้มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยครับเทคนิคของผู้ชายตรงเนี้ยที่ทำให้คนเราแบบโทรมเนี่ยก็คือด้านข้างครับ
อ่า อืม อ๋อด้านข้าง
ถ้ามันพองขึ้นมาเนี่ยมันจะดูโทรมเราก็ต้องอาจจะต้องแบบให้มันเรียบ ถ้ามี styling อาจจะแบบ
แล้ว เราจำเป็นต้องใช้แว็กตัวไหนไหมพี่หรือว่า pomade ตัวไหนดี
คือถ้ามีหรือไม่มีก็ได้สมมุติว่าอย่างนี้ผมแบบง่ายๆแล้วกันนะ
ถ้าคือใช้คู่กันก็คือแบบนี้คือดีเลยนะฮะ
ใช่อย่างนี้คือเราใช้อาจจะนิดเดียวพอฮะแล้วก็ warm ที่มือนะครับ
อ๋อ warm ที่มือ
แล้วทีนี้เราอาจจะแบบเก็บด้านข้างนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยครับเก็บด้านข้างมันก็จะดูแบบเรียบร้อยขึ้นประมาณนี้
ดูดีอยู่
ครับ ก็ตอนนี้มีขายที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็บิวเทรียมทุกสาขานะครับ
ได้มาลองเปลี่ยนชุดกันแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งตัวมาอย่างเงี้ยและคนที่เป็น old school จริงๆกับคนที่เป็น new school จริงๆเงี้ยมาคอมเมนต์กันแต่งตัวปรากฏว่าทีเล็กแต่งถูกก็จ้าเฮ้
ทำการบ้านมา
อันนี้แต่งตัวกลายเป็น streetwear ไปเลย
ใช่นี่ทำการบ้านมาก็คือมีเพศสัมพันธ์กับผัวมันคือทำการบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกเราก็คิดว่า new school กันแบบว่าแต่งตัวเหมือนแบบใส่เสื้อยืดนึกออกกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวแบบ cool ๆเป็นแฟชั่นตามสไตล์ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กลายเป็นสตรีทเฉย
กลายเป็น streetwear เฉยเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าจะแต่งตัวให้มันแบบเฮ้ยเรา old school new school อย่างเงี้ยมัน old school มันคือการเหมือนแต่งตัวย้อนยุคกลับไปวินเทจกางเกงสูง
ใช่
มีจีบใส่สูทแล้วก็เสื้อเชิ้ตใช่ไหมฮะ
ใช่ส่วนนิวก็เป็นแนวแบบ
ผูกไทมีหมวก มีแว่นมีซิก้า ส่วน new ก็คือการ mix and match ในสิ่งที่เราชอบ
ใช่
อาจจะเป็นกางเกงจีบก็ได้ แล้วก็เป็นเสื้อยืดนะฮะแล้วก็ทรงผมอย่าลืมว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อะไร
Barber Brain ผลิตภัณฑ์ของคนไทย
แล้วที่ได้ตัดผมคนอื่นเป็นยังไง
ตอนแรกนี่กะตัดอย่างนี้นะปรึ๊
แรง
ดไถหัวตรงกลางเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ จับทีมาแกรง
แกงจริงวันนี้แกงหม้อใหญ่เลยค่ะ
เฮ้ยแต่โอเคนะฝีมือการตัดผมของพี่เนี่ยโอเคนะครั้งหน้า
มันแค่เอาออกตรงนี้พี่ย
อ้าวก็ถ้าครั้งหูน้าอยากให้ Alpha You ทำอะไรอยากให้ Alpha You ไปลองเรียนตัดผมดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้เอาผลิตภัณฑ์ของคนไทยไปให้ไกลทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บาร์เบอร์เบนบาร์เบอร์เบนจงเจริญบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ที่ขาย
<laughs> มายำมาปิดกันยังไง
ปิด